สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำพวงกุญแจกันค่ะ นี่อุปกรณ์ของเราเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะมีของเยอะมากเลย ก็จะมีพวกตัวการ์ตูนแล้วก็มีของที่เราทำไปแล้ว แล้วก็มีสติกเกอร์แล้วก็มีสติกเกอร์อีกอันนึงด้วยค่ะ แล้วก็มีกาว เรามาทำกันเลย หยิบนะคะ หยิบค่ะ แล้วก็หยิบอีกอันนึงนะคะ ได้3อันหรือ2ก็ได้ค่ะ เราจะทำกันเลยค่ะ ต้องหยิบกาวด้วยนะ มันจะมีที่เจาะเป็นปากกาให้เจาะนี่เราทำเสร็จแล้วมาดูเร็ว นี่เลยค่ะ เราจะให้ดูใกล้ๆนะแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ สิ่งที่เราทำไป2อัน สวยไหมคะทุกคน นี่ถ้ามันแห้งแล้วก็ใส่พวงกุญแจแบบนี้ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย ปิดก่อนนะ ปิดแบบนี้ล็อกแบบนี้ เวลาล็อกจะหมุน บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะ